ตอนหลับพวกคุณฝันกันหรือเปล่า ตามทฤษฎีของซิกมันด์ ฟรอยด์ กล่าวว่าความฝันคือวิธีการที่จิตใต้สำนึกใช้ในการเติมเต็มปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจ แล้วในนั้นพวกคุณเห็นอะไรกันบ้าง ในทุกคืนฉันเห็นเวที ชุดสูท ไหนจะตุ๊กตาสีทองหน้าตาแปลกๆ แล้วก็ แล้วแสงแดดในโลกจริงก็ปลุกให้ฉันตื่นขึ้น
เจ๊มึงอยู่ทำอะไรเนี่ยเจ๊ เจ๊มึงตอบกูสิเจ๊กูเริ่มกลัวนะ
กำลังพิจารณาโลเคชั่น ถ้าซีนนี้ไปอยู่สักซีนในหนังน่าจะเท่ดี
โอ้เจ๊มันมามึงทำแต่หนังเนี่ยกลับไปตั้งใจเรียนเถอะ
ยุ่งเชี่ย
Trallallero trallallà, tung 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 sahur. Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยพี่กูว่านะมึงหางานอื่นทำเถอะงานของมึงอะเดี๋ยวAI ก็ทำแทนได้แล้วมึงดูนู่นนี่น่ะลูกป้าข้างบ้านอะ แม่งอ่านหนังสือเป็นบ้า แม่งเป็นหมออะเงินเดือนโคตรจะคุ้มเลย แต่กูกลับมาดูเส้นทางของมึงเนี่ยแม่งไม่มีเหี้ยเลยดำปิ๊ดปรีเลยพี่ไม่เห็นแสงสว่างเลย ผมว่านะถ้าพี่จะทำจริงๆอ่ะพี่ควรลงแรงกับงานที่แบบควรได้ผลมากกว่านี้นะ
ในตอนนั้นฉันได้แต่สงสัย สื่อแบบนี้น่ะเหรอที่มนุษยชาติต้องการจริงๆ
ทำไมอยากเป็นหมออะ
อ๋อก็ มัน ดูมีอนาคตดีอ่ะแล้วก็ได้ช่วยคนด้วยไง
ปลอมมาก รู้จักคำว่า passion ปะไม่มีเงินเลยนอกจากเงินอะ กลวงชี้เชี่ย ถ้าอยากได้เงินอะไปทำอย่างอื่นเถอะ อย่าเอาชีวิตคนมาเสี่ยงกับความโง่ของมึงเลย
ไม่เป็นไรหรอก เป็นหมอไม่ได้ก็ช่าง ยังมีวิศวะที่เงินเดือนสูง ถ้ายังไม่ได้อีกก็ยังมีทนายความที่มั่นคง ถ้ายังสอบทนายไม่ได้อีกก็ ทำไมฉันต้องพยายามหนีขนาดนี้ด้วย
มึงลากกูมาทำแบบนี้เหรอเจ๊มึงยังไม่เลิกทำหนังอีกเหรอ
เออ รู้แล้ว บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเติมโลบูดให้ And the Oscar goes to Oh my god, it's me. Well, I have to make some speech, right? So my English is not good. I need interpreter. อ่ะล่ามใช่ไหมคะรบกวนมาทางนี้หน่อยค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ฉันต้องขอขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ยืนหยัดอยู่ในเส้นทางนี้ได้จนมาถึงวันนี้นะคะ ฉันเชื่อค่ะว่า หากเราเชื่อว่าแสงสว่างนั้นยังคงอยู่ มันก็จะยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ ดิฉันรู้ค่ะว่ามันฟังดูอาจจะไร้เดียงสา แต่ว่าช่างมันเถอะค่ะ ถ้าแม้แต่ตัวเรายังไม่เชื่อว่าแสงสว่างนั้นยังคงอยู่ มันจะมีจริงๆหรอคะ ถูกไหม มาทำหนังกันต่อดีกว่า